สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่อบจ.ค่ะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะคะกับดิฉันเหมียวสรยาค่ะ
ค่ะดิฉันพิกุลสาวลักษณ์ค่ะออกอากาศทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และช่อง YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
รายการที่นี่อบจ.นะคะก็เป็นรายการที่เราจะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานนะคะภารกิจกิจกรรมต่างๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะได้ลงไปดำเนินการลงไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์นะคะซึ่งทุกสัปดาห์เราก็จะนำข่าวสารต่างๆเหล่านี้นะคะมาพูดคุยมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกัน
ค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็มีภารกิจต่างๆและข่าวสารที่น่าสนใจค่ะทั้งการเยี่ยมกลุ่มทอผ้านะคะเพื่อดูสภาพปัญหานำกลับมาแก้ไขและต่อยอดค่ะการประชุมความร่วมมือในการจัดบุคลากรทำ Big Data และการประชุมประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ได้มีการจัดประชุมชี้แจงแนวทางนะคะการจัดทำและประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นของอปทนะคะพี่กูลในเขตของจังหวัดนครสวรรค์ทุกแห่งเลยค่ะก็มีทั้งนายกเทศมนตรีนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะแล้วก็รวมไปถึงสจนะคะทุกเขตในจังหวัดนครสวรรค์ของเราก็มาร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะมารับฟังรับมอบนโยบายนะคะจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเพื่อที่จะนำนโยบายต่างๆเหล่านี้นะคะนำกลับไปใช้ไปปฏิบัติให้เกิดการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและก็การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ค่ะโดยการประชุมครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นกัน3วันด้วยกันนะคะตั้งแต่วันที่14จนถึง16มีนาคมค่ะที่หอประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งก็มีคณะผู้บริหารของอบจ.นครสวรรค์นะคะนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสจ.ค่ะมาเข้าร่วมการประชุมซึ่งการประชุมนั้นมี3วันเพราะว่ามีการแบ่งโซนนะคะของผู้ร่วมประชุมจากอำเภอต่างๆ วันที่14มีนาคมเนี่ยนะคะก็เป็นการประชุมในเขตของอำเภอกรกพระนะคะอำเภอบรรพตพิสัยอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะอำเภอเมืองนครสวรรค์แล้วก็อำเภอชุมแสงส่วนในวันที่15มีนาคมซึ่งเป็นวันที่2ของการประชุมนะคะก็มีผู้เข้าร่วมการประชุมจากเขตของอำเภอลาดยาวค่ะอำเภอแม่วงอำเภอชุมตาบงและอำเภอแม่เปิลส่วนวันสุดท้ายวันที่16มีนาคมก็คือเขตของอำเภอพยุหคีรีนะคะอำเภอหนองบัวอำเภอไผ่สาลีอำเภอท่าตะโกอำเภอตากฟ้าแล้วก็อำเภอตาคลีค่ะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยท่านนายกอบจ.ท่านก็มีความตั้งใจนะคะว่าอยากจะหารือค่ะในเรื่องของเส้นทางน้ำสายต่างๆในพื้นที่ของแต่ละโซนนะคะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำค่ะการวางระบบเส้นทางน้ำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะก็เลยจะต้องมีการแบ่งโซนพื้นที่นะคะในการมาร่วมประชุมมาคุยกันซึ่งท่านนายกเองค่ะท่านก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งหรือว่าน้ำท่วมค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 64 นะคะพี่กุลตั้งแต่ที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยท่านก็ได้เร่งลงพื้นที่เลยนะคะไปดูเรื่องของสภาพน้ำก่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็เร่งแก้ไขจุดต่างๆที่พบปัญหานะคะเนื่องจากว่ามีสภาพของความแห้งแล้งค่ะจนทำให้หมดสภาพเส้นทางน้ำไปเลยหรือว่าแม้แต่ความเจริญที่เข้ามานะคะมีการสร้างถนนขวางทางน้ำค่ะซึ่งก็เป็นจุดที่ท่านนายกได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปสำรวจเส้นทางแล้วก็มีการแก้ไขปัญหานี้รวม
ค่ะ
87 โครงการด้วยกันนะคะเมื่อปี 64 ที่ท่านนายกเข้ามาแล้วก็ลงไปสำรวจแล้วก็ดำเนินการแก้ไขค่ะ
ค่ะรวมถึงนะคะยังมีการชี้แจงแนวทางการเสนอโครงการเกินศักยภาพค่ะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อขอบรรจุเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะซึ่งในหลักการทำงานของอบจ.นะคะจะเร่งแก้ไขปัญหาประชาชนค่ะและต้องคำนึงถึงระเบียบของราชการด้วยต้องอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลให้อบต.นะคะดำเนินการหากเกินศักยภาพของอบต.ก็ให้อบจ.เข้าไปร่วมดำเนินการได้ซึ่งบางครั้งนะคะจะมีภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะและเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพมีนักวิชาการนะคะจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะมาบรรยายพิเศษเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นค่ะและการจัดบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาว Long Term Care ค่ะการดำเนินงานและการบริหารจัดการกองทุนท้องถิ่น 3 กองทุน ที่ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของสปสช.นะคะและอปท.ค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนในทุกสิทธิ์ทุกกลุ่มวัยในพื้นที่เข้าถึงบริการความต้องการและความจำเป็นของผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะได้รับการบริการด้านสาธารณสุขระยะยาวส่วนคนพิการผู้ป่วยนะคะก็จะได้เข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นด้วยค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าการประชุมทั้ง 3 วันของเราที่ผ่านมาเนี่ยผู้เข้าร่วมการประชุมนะคะก็ได้รับทราบข้อมูลนะคะอย่างแบบครบถ้วนนะคะมากมายเลยทีเดียวจากการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และการประชุมในครั้งนี้เนี่ยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะนางสาวชุติพรเสชางค่ะท่านก็ยังได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมมอบนโยบายด้วยนะคะให้กับผู้บริหารของอบจ.แล้วก็อปท.
ค่ะ
ทุกแห่งที่ร่วมการประชุมนะคะในการบูรณาการทำงานค่ะร่วมกับอปท.ทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำด้วยการพัฒนาอาชีพการทำงานร่วมกันระหว่างหัวหน้าส่วนราชการอปท.และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งโดยที่ผ่านมาเนี่ยพบปัญหาความที่ไม่เชื่อมโยงกันระหว่างอปท.กับส่วนราชการที่ลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่เพราะว่ายังคงขาดความเข้าใจนะคะในการประสานความร่วมมือกันประกอบกับค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่านายกอบต.เนี่ยมีการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีนายกหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาจำนวนมากเลยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านก็ได้ให้ข้อคิดให้คำแนะนำนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันเพื่อที่จะได้เกิดความร่วมมือในการประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะและในส่วนของอบจ.นครสวรรค์นะคะโดยท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ค่ะท่านได้ร่วมดำเนินการส่งเสริมอาชีพนะคะเพื่อเพิ่มรายได้และขยายตลาดซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้ลงมือดำเนินการแล้วค่ะทั้งการส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะโดยร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากสร้างองค์ความรู้และแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาความยากจนโดยยึดแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ การส่งเสริมพัฒนาอาชีพโดยร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 8 นครสวรรค์ในกลุ่มเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับหรือม.3 นะคะเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษารวมถึงพัฒนาเด็กให้มีทักษะฝีมือด้านอาชีพโดยพร้อมให้การสนับสนุนด้านการฝึกทักษะอาชีพในหลักสูตรระยะสั้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อม.3 แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีเรื่องของตลาดนัดออนไลน์ด้วยนะคะพี่กุลตอนนี้ที่ท่านนายกเนี่ยกำลังเริ่มทำขึ้นมานะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดนครสวรรค์บนแพลตฟอร์มออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะคะของอบจ.นครสวรรค์เองก็เป็นการขยายตลาดค่ะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะได้เข้ามาร่วมจำหน่ายสินค้าเป็นการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์สร้างตลาดนะคะให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็ เป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะลดความเหลื่อมล้ำร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการพัฒนาอาชีพส่งเสริมการสร้างรายได้ด้วยการแปรรูปผลผลิตนะคะเพื่อการจำหน่ายที่ทันสมัยสามารถส่งสินค้าออกไปได้ไกลแล้วก็จากการแปรรูปเนี่ยก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นานด้วยรวมไปถึงการดูแลผู้สูงอายุและส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชนค่ะซึ่งนี่ก็จะเป็นแนวการทำงานร่วมกันระหว่างหัวหน้าส่วนราชการนะคะอปท.แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องด้วยในการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะ ค่ะซึ่งเป้าหมายของท่านนายกอบจ.นครสวรรค์ค่ะก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะที่จะต้องดีขึ้นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็จะต้องดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อหากอบท.ทุกแห่งเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเติมเต็มนโยบายที่ทางอบจ.ได้กำหนดไว้เนี่ยเชื่อได้ว่านะคะบ้านเมืองนครสวรรค์ในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะคุณผู้ชมหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับการลงไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าในจังหวัดนครสวรรค์นะคะเพื่อศึกษาปัญหาในชุมชนและนี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางการส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้และขยายตลาดซึ่งมีทั้งหมด10 กว่าที่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเราลงเกือบครบแล้วค่ะโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยังคงลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าค่ะเพื่อศึกษาสภาพปัญหาในชุมชนและนำมาต่อยอดพัฒนาให้กับกลุ่มทอผ้าต่างๆให้เข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือในระยะยาวค่ะมีกระบวนการที่ทันสมัยมีการสร้างแบรนด์มีการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์มีการสร้างมูลค่าเพิ่มช่วยให้มีรายได้ที่ดีขึ้นน่าสนใจมากขึ้นโดยมีนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดนครสวรรค์ได้ร่วมลงพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอตาคลีนะคะที่นี่มีกลุ่มสตรีแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมจุดนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีการทำผ้ามัดย้อมนะคะที่ทำมาจากดอกดาวเรืองค่ะแล้วก็ดอกดาวเรืองที่นำมาทำนี้ก็ไม่ใช่ดอกดาวเรืองที่ธรรมดาด้วยนะคะแต่ว่าเป็นดอกดาวเรืองที่ได้มาจากการบูชาหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวตาคลีแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้ความเคารพศรัทธานะคะก็มีการนำดอกดาวเรืองมาย้อมผ้าแทนคำบอกเล่าของชาวหนองโพในพลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่นี่เองค่ะ และสำหรับกลุ่มผ้ามัดย้อมดอกดาวเรืองบ้านหนองโพนะคะตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์มีนางพรเพ็ญชวดนุชนะคะเป็นประธานกลุ่มสตรีบ้านหนองโพและปัจจุบันกลุ่มนี้เขามีสมาชิกอยู่ด้วยกัน 5 คนเครือข่ายในพื้นที่ 5 คนค่ะและมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อนะคะก็คือผ้ามัดย้อมจากดอกดาวเรืองนี่เองค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่ามีการนำดอกดาวเรืองที่ได้จากการบูชาหลวงพ่อเดิมนำมาแปรรูปนะคะลวดลายก็มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นชิ้นเดียวในโลกด้วยแล้วก็มีการนำไปแปรรูปเป็นของชำร่วยต่างๆตามความต้องการของลูกค้าค่ะส่วนขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยหากว่าคุณผู้ชมหรือว่าใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวรอชมเลยนะคะขั้นตอนวิธีการผลิตผ้ามัดย้อมของทางกลุ่มนี้ได้ค่ะเพราะว่าในแต่ละกลุ่มแต่ละที่ที่ท่านนายกลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะก็จะมีทีมงานของอบจ.ของเราด้วยที่เข้าไปถ่ายทำสกู๊ปค่ะแล้วก็จะนำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะสอดคล้องกับการทำการตลาดนัดออนไลน์ของอบจ.นครสวรรค์ค่ะเพื่อที่จะเพิ่มนะคะช่องทางการจำหน่ายแล้วก็ขยายตลาดให้กับกลุ่มผู้ประกอบการค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะที่ตาคลีก็ยังมีกลุ่มสตรีทอผ้ามัดหมี่ทอมือที่บ้านจันเสนค่ะหมู่ 1 ตำบลจันเสนอำเภอตาคลีค่ะ มีนางบังออนเสียงกิ่งนะคะ เป็นผู้ดูแลกลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 10 คนค่ะจำนวนกี่ทอนะคะ 15 กี่ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อนะคะ ได้แก่ ผ้าลายเสือตอ ลายอัตลักษณ์จังหวัด ลายพิพิธภัณฑ์จันเสน ลายสร้อยลีลา ลายผักกูด ลายลูกแก้ว และลายจันทราวดีค่ะ และในปัจจุบันนะคะยังมีการคิดค้นและพัฒนาลวดลายต่างๆ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญา ด้านการต่อผ้าสืบต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งจากบ้านจันเสนค่ะไปดูกลุ่มสตรีทอผ้ามัดหมี่ทอมือที่บ้านกกว้าวนะคะอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีเช่นเดียวกันค่ะที่นี่เขามีคุณประจวบน้ำเพชรเป็นผู้ดูแลค่ะปัจจุบันเขามีสมาชิกอยู่ 5 คนมีจำนวน 5 กี่นะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อก็ได้แก่ลายกุหลาบเครือนะคะลายขอวิจิตรค่ะซึ่งคุณประจวบเองเนี่ยเป็นผู้ออกแบบนะคะลายอัตลักษณ์จังหวัดลายดอกสลาแล้วก็ลายดาวล้อมเดือนค่ะ และจากอำเภอตาคลีค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีที่อำเภอชุมตาบงแล้วก็ที่อำเภอแม่เปิลด้วยนะคะเป็นกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มผ้าทอมือแล้วก็กลุ่มทอเสื่อกกค่ะซึ่งท่านนายกอบจ.ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปดูเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ และที่กลุ่มทอผ้าไหมบ้านชุมตะบงนะคะ ที่บ้านเลขที่ 43 หมู่ 8 ตำบลชุมตะบงค่ะ มีนางทองเลื่อนชัยวาดเป็นประธานกลุ่มนะคะ ปัจจุบันมีสมาชิก 10 คนค่ะ มีผลิตภัณฑ์ก็คือผ้าไหมทอมือ ผ้าไหมเปลือก ผ้าไหมยก 42 ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าฝ้ายทอมือมัดย้อม โดยเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติค่ะ มีหลากหลายลาย เช่นลายสีขั้นธรรมชาติ สีพื้นธรรมชาติ ลายสีแก่นขนุน ลายกระต่ายชมจันทร์ ลายโบราณ ลายกาบ ลายเปียกปูน ลายอัตลักษณ์จังหวัด สีพื้นธรรมชาติ โดยได้รับการตรวจสอบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูง พระราชทานสีเงิน สีน้ำเงิน สีเขียว นอกจากนี้นะคะยังมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโปรตีนหม่อนไหม ด้วยวิธีการสกัดร้อนค่ะ หลากหลายชนิด เช่น สบู่โปรตีนไหม สบู่โปรตีนไหมผสมน้ำผึ้ง สบู่โปรตีนไหมชาเขียว แชมพูโปรตีนไหม ครีมนวดผมโปรตีนไหม แชมพูครีมนวดผมโปรตีนไหมใบหมี่ โลชั่นบำรุงผิวไหม สครับขัดผิว และ Silky Protein Hair Coat โดยผ่านการวิจัยจากมหาวิทยาลัยชาวสาธารณรัฐเช็กค่ะ
ส่วนค่ะและส่วนกลุ่มผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะที่บ้านเลขที่ 197 ค่ะหมู่ที่ 8 ตำบลชุมตาบงก็มีคุณธนัญญาราชาภักดีนะคะเป็นผู้ดูแลกลุ่มปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 8 คนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะคะอย่างผ้าไหมมัดหมี่ค่ะผ้าฝ้ายทอมือผ้าขาวม้าทอมือหลากหลายลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลายเล็บมือนางลายโปงลางลายต้นสนค่ะลายกระจับเล็กลายฝาละมีลายสก๊อตนะคะสีพื้นโทนสีธรรมชาติลายทางค่ะลายแคนฝั่งโขงลายเลียบฝั่งโขงลายดอกกระเจียวนะคะลายพญานาคแล้วก็ลายเจ้าหญิงสิริวัณวรีค่ะ มีการแปรรูปนะคะนำผ้าเนี่ยไปทำเป็นกระเป๋าด้วยทำเป็นย่ามแล้วก็เสื้อด้วยนะคะซึ่งอาชีพหลักของกลุ่มที่นี่ค่ะเขาก็คือการทำไร่ทำสวนโดยสมาชิกกลุ่มเขาก็จะมีการทอผ้าตามออเดอร์ที่ได้รับมาค่ะ
ค่ะ กลุ่มทอเสื่อกกบ้านชุมตาบงนะคะ ที่บ้านเลขที่ 221 หมู่ 8 ตำบลชุมตาบง มีนางสมบูรณ์คำนวณค่ะ เป็นประธานกลุ่ม ปัจจุบันนะคะมีสมาชิก 10 คน มีผลิตภัณฑ์เสื่อกกหลากหลายลายค่ะ เช่นลายขอ ลายขัด ลายธรรมดา ลายดอกแก้ว และมีลายสร้อยปลาไหล เป็นลายอัตลักษณ์ของกลุ่มด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผ้าขาวม้าทอมือ ลายสก๊อต และลายทางเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มค่ะ นอกจากนี้นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ยังไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอแม่เปิลโดยมีนายสุดลำพาค่ะ เกษตรกรต้นแบบได้รายงานความคืบหน้าความเป็นมา ความคืบหน้าของการดำเนินงาน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ทางจังหวัดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็จะได้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาและให้การสนับสนุนต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นประจำทุกปีนะคะเมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งหรือหน้าแล้งค่ะ
ค่ะ
อบจ.โดยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็จะมีการเข้าไปสนับสนุนนะคะเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเข้าไปให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคค่ะในโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งของทางกองทัพบกค่ะ
ค่ะ
โดยที่สนามหน้ากองบังคับการศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัตินะคะซึ่งได้มีการเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2565 ค่ะโดยมีพลตรีอดุลชมเย็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 31 นะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการโดยที่กองทัพบกค่ะก็มีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายและก็อปท.ในพื้นที่โดยอบจ.นครสวรรค์นะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะนายเชิดพันธ์มาศรีและข้าราชการพนักงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ร่วมในพิธีเปิดพร้อมสนับสนุนรถบรรทุกน้ำขนาด 12,000 ลิตร 2 คันค่ะรถเครนพร้อมเครื่องสูบน้ำ 1 คันและก็บุคลากรร่วมในโครงการนี้ค่ะ
ต่อมานะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะร่วมกับคณะผู้บริหารค่ะประชุมร่วมกับคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะเพื่อจัดบุคลากรทำ Big Data นำข้อมูลมาพัฒนาคนพัฒนางานเพื่อประชาชนค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะมีการนำเทคโนโลยีนี้นะคะมาใช้ในการบริหารจัดการวิเคราะห์ข้อมูลภายในองค์กรค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะผู้บริหารประชุมร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.สุชาติแสงทองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์สิริโสมผู้อำนวยการประจำสำนัก วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และนายนราธิปเพ่งพิษอาจารย์ประจำสาขาวิชาภูมิศาสตร์และสารสนเทศหารือแนวทางในการร่วมกันพัฒนาระบบ Big Data เพื่อเป็นการจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกในการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนในสังกัดรวมทั้งการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในหน่วยงานค่ะซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยังขาดแคลนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางซึ่งจะมากำกับดูแล Big Data รวมทั้งการอบรมพัฒนาบุคลากรระดับหัวหน้าหน่วยงานให้สามารถใช้ Big Data นะคะเพื่อการพัฒนางานและการพยากรณ์ทิศทางแนวโน้มความน่าจะเป็นในอนาคตของการทำงานค่ะบนพื้นฐานของข้อมูลได้แม่นยำมากขึ้น
ค่ะซึ่งท่านนายกอบจ.นครสวรรค์นะคะท่านก็บอกว่าการนำเทคโนโลยี Big Data มาใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลภายในองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพเมื่อนำผลการวิเคราะห์มาใช้นะคะในการกำหนดยุทธศาสตร์และขับเคลื่อนองค์กรรวมทั้งให้ทราบถึงกระบวนการจัดทำ Big Data ค่ะเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือนะคะในการตัดสินใจของผู้บริหารค่ะโดยมุ่งเน้นนะคะการขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วสืบค้นง่ายประหยัดทรัพยากรลดพลังงานค่ะเพื่อที่จะตอบสนองปัญหาของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะและไปดูภารกิจปภ.นะคะโดยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะภารกิจก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้เข้าไปดำเนินการเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลค่ะในพื้นที่ของหมู่2นะคะบ้านใหม่ตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์รวม2บ่อด้วยกันและอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือหมู่ที่2บ้านวังหินตำบลห้วยน้ำหอมอำเภอลาดยาวนะคะอีกจำนวน1บ่อค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ
ค่ะ
พวกเราคุณผู้ชมอาจจะต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อนกันด้วยนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ได้มีการคาดการณ์ลักษณะของอากาศช่วงวันที่ 17-21 มีนาคมนี้นะคะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางนะคะรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะและภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนในช่วงของ 22-23 มีนาคมนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ค่ะจากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนค่ะก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะลมกรรโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในการร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ ซึ่งอบจ.นครสวรรค์มีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีค่าธรรมเนียมและรายได้อื่นๆนะคะเพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นและการบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนเช่นเดียวกันส่วนภาษีโรงแรมนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนค่ะโดยคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจะเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือติดต่อ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 056-803-569 ต่อ 402 ถึง 404 ค่ะ
และสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดของเราค่ะ ขอให้มั่นใจถึงความปลอดภัยนะคะ เรามีมาตรการเข้มในการป้องกันโควิด -19 ค่ะ เริ่มตั้งแต่บริเวณทางเข้านะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องผ่านจุดคัดกรองค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิทุกคน แสดงประวัติการฉีดวัคซีน ซึ่งจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มนะคะ โดยแสดงผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือนำเอกสารการฉีดวัคซีนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ จากนั้นสแกน QR code ค่ะ เพื่อเข้าไปด้านใน และแต่ละกิจกรรมนะคะ ทั้งอควาเรียม และในส่วนของการแสดงจระเข้หวาดเสียว ก็มีการจำกัดคิวเข้าชมค่ะ และให้เว้นระยะห่างในการเข้าชม และนั่งชมการแสดง และตอนนี้นะคะ ยังมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีค่ะ กับสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันนะคะ เรายังคงต้องปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดการอย่าตกค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใส่แมสกันมาล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมสามารถนะคะกลับมาติดตามรายการที่อบจ.ค่ะกับข่าวสารภารกิจต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์กับเราสองคนนะคะทางรายการที่อบจ.ค่ะและอย่าลืมนะคะติดตามรายการผ่านทางแฟนเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมค่ะคุณผู้ชมทางช่อง YouTube นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ